ไข่ต้มรดหุ่นกันค่ะรอบดึกนี่มีน้ำพริกเผาใส่น้ำปลารลงไปด้วยนะอร่อยแซ่บนัวเวอรเมื่อกี้พวกกินไปแล้วลูกหนึ่งมิอเล็กลูกหนึ่งเราจะมากินกันนะคลิปสั้นๆอร่อยอะ่ะเดี๋ยวลงไปคุกกันนะอร่อยลดหุ่นเย็นๆเราจะไม่กินอะไรเยอะนะ วซี่เบอร์อร่อยไข่ต้มเราไม่กินข้าวนะต,ออต้นหญ้าจะงดแป้งนะคะอร่อยแล้วก <p> ินน้ำไม่เยอะ ยี่กิปแล้วใบหนึ่งสองใบพอทุกคนไข่ขกินได้นะแคะลตรอไม่ขึ้นหมอเขาวินิจฉัยออกมาแล้วไม่เป็นไรไข่ต้มทำให้รดหุ่นรดน้ำหนักได้ไม่ไคลตรอไม่ขึ้น อร่อยอ่ะอน้ำพริกเผามดแล้วอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุกใหม่คุกกับน้ำปลาล้าใสน่น้ำปลามาด้วยอร่อยฟิน ้พริกเผาแม่อ้อยอร่อยมากค่ะทุกคนว่าจะให้แม่ตำขายนะทุกคนใครอยากยินสั่งได้นะแม่ตำอร่อยจริงเออว่าจะให้แม่ตำน้ำพริกเผาไขา่เดี๋ยวพูจะรีวิวเองอืม,มาทุกคนเรามาต่ออันนี้กัน อักทิเมนนะคะนี่ค่ะต่ออันนี้ขวดหนึ่งขวดอันนี้นะอืมเรามาต่อขวดนี้กัน <c oughs> อย่าเปิดก่อนนะ <c oughs> ชิมก่อนเนาะอื้ออร่อย มึงเพียกินแค่นี้พอนะเดี๋ยวอ้วนอ,อร่อยอ่ะทุกคนฟิน ทิเมนค่ะเนตานีเลยรถนีเลยนะคะ